อันนี้เรามาดูเด็กรางกันนะคะ เด็กรางค่ะ <laughs> นอนในรางอาหารนะคะ ชอบชอบ อันนี้คือเด็กราง เด็กราง ตามนะคะ สาวกฐิน ตามทุกที่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าไอ้ตะกร้ามันบังเนาะเพื่อนๆบังลูกไม่เทานะคะ เดี๋ยวดูก่อนลมมันเข้าได้ไหมลมเข้าทางไหน เมื่อกี้มันจะเย็นๆทางนี้เนาะ นี่นะคะ สาวกฐินค่ะ ตามทุกที่นะคะ เอากฐินไปดิ ออกเร็วๆ แม่จะออกแล้ว เอาเร็วๆ ไปย่างแม่ออกแล้วนะ ฮึบ โอ้โห โอ้โห นะคะ เบี่ยงมาเร็วๆ ออกมา เรื่องเยอะแล้ว เรื่องเยอะแล้ว มาเร็วๆ หกหมดแล้ว หกหมดแล้วเช้า เอ้ย เดี๋ยวมาดูน้องกระถินนะ น้องกระถินน้องผักบุ้งเล่นกันดีกว่านะคะ จ้าเอ๋ น้องกระถินมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ซนนะคะ ซนมากนะคะ ตัวดูดูดูนะคะ ตัวเบ้อเร่อเลย นางซนนะคะ ขี้ดื้อ อ้นอก็จะมีแต่ดื้อๆนะเนี่ยมาแล้ว ชอบ จ้าเอ๋อือหือแพะค่ะนะคะ เขากำลังหัดดูตัวน้องกระถินนะคะ น้องสาวกระถินของเรานะคะอ้วนนะคะ น่ารักมากค่ะเพื่อนนะ เป็นลูกตัวเดียวนะคะ คอไม่มีเลยนะคะ คอสั้นเลย หนูก็จะเป็นสองสาวเว้ยร้องจะกินอาหารนะ
อ๋อ ปล่อยเขาอัน กินเศษที่เขา
กระถิน กระถินมันนี่เร็ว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 คันคัน กระถินหาแม่เร็ว มา มาเร็วเร็ว อืม เอาเร็ว เออมันอ้วนคอมันสั้นเลย นะคะเอาเร็วเร็วเร็วหาแม่เลยมาหาแม่เลย เอาเร็ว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  มาเร็ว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  นางอ้วนนะคะอ้วนมาก เป็นลูกตัวเดียวนะคะกินนมเต็มที่มาเร็ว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 อะไรเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่นะ อะแดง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 เอ้ยเกิดเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะคะน้องกระถิน นะ วันปิยะมหาราชนะคะ น้องสาวกระถิน เกิดนะคะ อันนี้อันนี้ ชอบนะคะนางจะชอบให้เกาคอก็ว้าวว้าวว้าวนะคะ เดี๋ยวก็จะหลับ ลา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 เพลินนะเพลินเกาคาง นะคะกระถินชอบเว้ย เว้ย เว้ยเว้ยอ่ะเอียงคอเอียงคอรอแล้วจะหลับแล้วกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน เอาพอแล้วขี้เกียจนั่นแหละอันนี้มาฟิตกันมา มาติ สู้มาละสู้แม่มาละเอาติมา นั่นน่ะสู้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เอาเอาดิมานะเอามาตีมาสู้แม่เหรอ อันนั้นนั่นนั่นนั่นอันนั้นนั่นนั่นนั่นฟิต <laughs> นะคะนี่ อุ้มแล้ว นะคะสาวกระถินของเรานะคะ โอ้ยโอ้โหกระถิน อ่า ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ก็จะพามาดูน้องแพะนะคะเวลา กลางคืนนะคะเขานอนกันแบบไหน อันนี้ก็คือคอก ตัวผู้นะคะก็จะมีสแตมนะคะแล้วก็ แบ็คแฮมอันนี้ก็คือในไข่นะคะ ลูกไข่พ่อพันธุ์ใหญ่ นะคะ นะ
อืมเข้าได้
นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นปลาบึกนะคะ ปลาบึกพ่อพันธุ์รองนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นนะคะ จะเป็นน้อง กระถินนะคะ สาวกระถินนะคะนี่ก็จะเป็นคอกของแม่กวางนะคะแม่กวางกับกระปุกนะคะโน่น นะคะสาวน้อยกระปุกนะคะ หลบหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาเอาที่ตั้งก่อน
ทำบางทีมัน